สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมแซมตัว ร่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำกันเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีกาวแล้วก็เชือกหรือด้าย ซึ่งสามารถซื้อที่ร้านพัสดุหรือที่ศูนย์ไปรษณีย์จะต้องใช้เป็นด้ายประเภทที่เป็นด้ายธรรมชาตินะครับ ก็คือไม่ใช้ ที่เป็นพวกพลาสติก แล้วก็ต้องใช้อะไรสักอย่างเอามาขูดตรงตัวเนื้อไม้นะครับ เพื่อให้พื้นที่สัมผัสมันสะอาดครับ ในที่นี้จะใช้เป็น เลื่อยนะครับ ใบเลื่อย แล้วก็ใช้เป็นที่ขูด สี ไม่ก็สามารถใช้เป็นตัวสายกีตาร์แต่ว่าในที่นี้ใช้สายกีตาร์ไม่ได้ เพราะว่าตัวร่องมันใหญ่เกิน ต่อมาก็ต้องใช้กรรไกรแล้วก็มีดสำหรับตัดตัวด้ายตอนที่พอไปอยู่ในร่องแล้ว แล้วก็ปกติจะไม่ต้องใช้ แต่ว่ามีไขควงเอาไว้งัดร่องให้เปิดไว้ เพราะว่าด้วยความที่แรงโน้มถ่วงมันดันตัว ชิ้นไม้ลงมาเดี๋ยวเห็นเองครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีเป็นไขควงอีกอันนะครับ คือพวกเราใช้ยัดเข้าไปในยัดตัวด้ายเข้าไปในร่อง อย่าลืมเตรียมน้ำแล้วก็ผ้านะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดพวกกาวมันเลอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายหาอะไรสักอย่างที่เอาไว้ทิ่ม ตัวด้ายลงไปในรูแล้วก็จะไม่ทะลุมาอีกฝั่ง ในที่นี้ใช้เป็นตะเกียบแล้วก็ไปตัดให้มันแทงเข้าไปได้แค่ประมาณ1/4ของทางครับ เรามาดูกันต่อเลย ขั้นนี้นะครับก็คือจะเอา อุปกรณ์นะครับที่เป็นอะไรที่มันบางๆหน่อยนะครับ มาขูดให้ตัวภายในร่องนะครับ มันสะอาดครับผม คราวนี้ผมพบว่าตัวอุปกรณ์2ชิ้นนี้ใช้กับร่องนี้ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือจะใส่เข้าไปในร่องนะครับ เพื่อทำความสะอาด แบบนี้ครับผม ภายในตัวร่อง คราวนี้ข้อระวังนะครับ พยายามอย่าให้ตัวอุปกรณ์นะครับ มันบิดขึ้นบิดลงมากเกินนะครับ เพราะมันจะ มีข้อเสียต่อตัวจุดสัมผัสนะครับ ระหว่างตัวแผ่นไม้2แผ่นนะครับ และคราวนี้ตัวรอยร้าวตัวนี้นะครับ มันจะตรงนี้มันจะกว้าง แล้วก็พอมาด้านนี้นะครับ มันจะบางลงครับผม คราวนี้ถ้าบางเกินนะครับ ใช้อะคริลิกได้นะครับ ก็คือใส่อะคริลิกเข้าไปในช่อง แต่ว่าอย่าใช้ประเภทที่เป็นซิลิคอนนะครับ มันไม่ดีต่อไม้ครับ ระหว่างที่ทำความสะอาดร่องนี้อยู่นะครับ ตัดสินใจว่าอยากให้ร่องมันเป็นความกว้างเดียวไปตลอดทางครับผม แล้วก็ปรากฏว่าตัวแผ่นไม้ตรงนี้นะครับ มันหลวมกว่าที่คิด ก็เลยใช้ตัวที่ขูดแบบนี้นะครับ เจาะลงไปในร่องครับผมเพื่อให้ตัวสีหรืออะไรเก่าๆนะครับมันออกมานะครับเพื่อให้แผ่นไม้มันหลวมครับ คราวนี้จะเห็นว่ามีไขควงนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็คือเพื่อให้ตัวแผ่นไม้ชิ้นบนนะครับมันไม่หล่นลงมาครับผม ซึ่งมันจะเป็นการปิดร่องนะครับคราวนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ให้มันลงมาแล้วก็ปิดร่องไปเลยมันก็จบเรื่อง ก็ใช่นะครับแต่ว่ามันจะมีร่องใหม่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ในร่องใหม่นี้จะมีน้ำสะสมอยู่ครับซึ่งก็ทำให้ไม้มันเน่าเร็วขึ้นครับก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวจะเอาเชือกมาใส่นะครับวัดไว้ให้ยาวเกินนิดนึงนะครับเพื่อให้มีที่ให้จับนะครับ ก็คราวนี้จะเอาตัว เชือกนะครับไปใส่ในกาวครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเชือกยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพอจับตัวเชือกไว้ได้ให้ถูกโดยพอประมาณแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นไม้หรืออะไรก็ตามที่แทงเข้าไปแล้วจะประมาณเข้าไปในตัวร่องประมาณ2มิลนะครับไม่เกิน เราก็จะ แปะตรงปลายเชือกตรงนี้นะครับเพื่อให้มันไม่เคลื่อนที่ แล้วก็ดันมันเข้าไปแล้วก็ลากไปตาม ร่องนะครับเพื่อให้ตัวเชือกมันเท่ากันตลอดทางนะครับ เดี๋ยวต้องมาทำตรงปลายให้เสร็จนะครับก็ดึงไขควงออกก่อนนะครับ แล้วก็ยัดเชือกให้มันเข้าไป จนถึงปลายทางนะครับ แบบนี้ แล้วก็คราวนี้จะต้องจะตัดตัวเชือกเศษเกินนะครับ ทิ้งออกไปครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำฝั่งต่อไปนะครับ เซตตัวเชือกเสร็จแล้วนะครับดึงทุกอย่างออกหมดแล้วก็เดี๋ยวเช็ดประตูก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วก็เช็คสภาพทุกอย่างนะครับว่าไม่ได้แทงตัวเชือกหรือด้ายทะลุประตูไปนะครับ เราออกมาข้างนอกนะครับต้องเช็ค ว่าตรงนี้มันยังแบนนะครับไม้2แผ่นมันยังแบนแล้วก็ไม่มีตัวด้ายหรือเชือกนะครับมันปลิ้นออกมาไม่อยากให้มันปลิ้นออกมาครับ คราวนี้ตัวประตูตัวนี้ครับบานนี้มันมีร่องที่ค่อนข้างหนานะครับถ้าอยากจะใส่ ตัวด้ายหรือเชือกชิ้นที่2นะครับตรงที่มันหนาๆก็ทำได้นะครับผมจะไม่ทำแล้วก็ถ้าจะทำนะครับก็แนะนำให้รอให้ตัว เส้นแรกนะครับมันแห้งก่อนครับ คราวนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะปะรูนะครับจะเอาตัวอะคริลิกนะครับมาอุดรูครับแล้วก็จะทาสีครับ แบบนี้ คราวนี้ถ้าจะทำข้างในนะครับถ้าจะเป็นเนื้อไม้หรืออะไรก็จะต้องหาสารอุดสำหรับไม้หรือสำหรับอะไรที่คุณผู้ชมจะทำครับผม ก็นี่นะครับที่เพิ่งทำวันนี้ อันนี้ทำไว้7ปีที่แล้วอันนี้ทำไว้2ปีที่แล้วก็จะเห็นว่ามันคงทนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ประตูมันไม่มีรอยร้าวหรืออะไรนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ